วาฬสีน้ำเงิน สัตว์ที่มีขนาดใหญ่และน้ำหนักมากที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา วาฬสีน้ำเงิน blue whale โตเต็มวัยสามารถยาวได้ถึง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ เมตร เทียบเท่ากับความยาวสนามบาสเกตบอล และหนักได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัน หรือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลกรัม ซึ่งเทียบเท่ากับน้ำหนักของรถบรรทุกขนาดใหญ่ สามสิบ คันรวมกัน แค่ลิ้นของวาฬสีน้ำเงินหนักได้ถึง สองจุดเจ็ด ตัน เท่ากับน้ำหนักของช้างโตเต็มวัยหนึ่งตัวเลยทีเดียว ปัจจัยที่ทำให้วาฬสีน้ำเงินมีน้ำหนักมากขนาดนั้น เพราะว่าขนาดตัวของวาฬสีน้ำเงินนั้นใหญ่โตมาก ซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้น้ำหนักของมันมากตามไปด้วย และวาฬสีน้ำเงินมีชั้นไขมันหนาที่เรียกว่า blubber ซึ่งทำหน้าที่เป็นฉนวนกันความหนาวเย็น และเป็นแหล่งพลังงานสำรอง ไขมันนี้มีน้ำหนักมาก และช่วยเพิ่มน้ำหนักโดยรวมของวาฬ แม้มันจะมีขนาดใหญ่มาก แต่วาฬสีน้ำเงินกินอาหารจำพวกแพลงก์ตอนขนาดเล็กที่เรียกว่าเครล สัตว์ทะเลขนาดเล็กคล้ายกุ้ง โดยวาฬสีน้ำเงินสามารถกินเครลได้ถึงวันละกว่า สามถึงสี่ ตัน โดยมันจะอ้าปากกว้างเพื่อรับน้ำทะเลและคริลเข้าไป แล้วใช้แผ่นกรองบาลีนในปากกรองน้ำออกแล้วกลืนคริลเข้าไป น่าเศร้าที่วาฬสีน้ำเงินถูกล่าอย่างหนักในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ทำให้ประชากรของพวกมันลดลงอย่างมาก ปัจจุบันวาฬสีน้ำเงินได้รับการจัดให้อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ และมีความพยายามในการอนุรักษ์เพื่อปกป้องพวกมันจากภัยคุกคามต่างๆ